มาออกแล้ว ขณะนี้เจ้าเศรษฐีเป็นตัวนำรีเบิลซันเป็นตัวที่สองขวัญใจสจที่สามสาวเรนูที่สี่ถัดไปเป็นวูดดี้ น้องเศรษฐี และบิ๊กแอดที่โค้งไปสามขณะนี้เจ้าเศรษฐียังเป็นตัวนำขวัญใจสจเป็นตัวที่สองสาวเรนูที่สามรีเบิลซันที่สี่ถัดไปเป็นน้องเศรษฐี โค้งป้ายสีบอกทางตรงขณะนี้เจ้าเศรษฐียังเป็นตัวนำขวัญใจสจเป็นตัวที่สองรีเบิลซันที่สาม ขณะนี้เจ้าเศรษฐียังเป็นตัวนำขวัญใจสจเป็นตัวที่สอง น้องเศรษฐีเป็นตัวที่สามสามกสอง ผลการแข่งในเที่ยวที่แปด เจ้าเศรษฐีหมายเลขสามก ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง ศูนย์จุดห้าเก้าจุดแปดสี่ วินาที ขวัญใจสจหมายเลขสองกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที ศูนย์จุดห้าเจ็ด วินาที น้องเศรษฐีหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดสามหก วินาที